ว่าบ้านเมืองมีคือมีแปรหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะทำมาแล้วพรุ่งนี้ออกผลงานไปพรุ่งนี้ก็มีแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันระบาดไปทั่วหมดทีนี้ถามว่าบ้านบ้านเรามีกฎหมายไหมก็มีครับแต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายหรือการเข้มงวดเนี่ยมันออกไปหย่อนยานไปหรือยังไงก็ไม่ทราบพวกเราก็เลยได้ได้เห็นโอกาสว่าท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยท่านสามารถจะช่วยพวกเราได้พวกเราจึงรวมตัวกันมาเนี่ยหลายสมาคมมาในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นเป็นตัวแทนของวงการทั้งหมดเลย
ใช่เลย
พวกเราเป็นก้อนเดียวนะครับนักดนตรีนักแต่งเพลงนักร้องนะฮะนักร้องพ่อค้านะครับศิลปินนะครับว่าต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันเป็นก้อนก้อนเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องต้องผลิตกำลังสามัคคีกัน
ครับ
ครับแล้วก็ผมได้ทำหนังสือยื่นเสนอกับท่าน ท่านเสรีพิสุทธิ์ในครั้งนี้นะครับก็ก็หวังใจว่าท่านจะช่วยพวกเราได้
เรียกว่าเป็นที่พึ่งเราแล้วล่ะ
เป็นที่พึ่งของพวกเราครับครับ
นะฮะเพราะท่านเป็นคนที่ทำงานจริง
ถูกต้อง
นะครับคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะฮะดูทีวีอยู่ก็อย่าไปอุดหนุนนะฮะเทปสีซีดีปลอมนะครับ
ครับ
ใช่
ที่จริงอยู่ที่บริโภคเลยนะคนที่ซื้อนะอาว่าไหมฮะ อยู่ที่คนที่ซื้อนะ
แม่รา
ถ้าเขาไม่ซื้อเนี่ยจะผลิตก็ขายไม่ได้
ราคามันล่อใจ
มันรอดมันถูกใช่ไหมครับ
ครับครับล่อใจครับ
ถูกนะของถูกนะไม่ดีนะครับยืนยันว่าไม่ดีแน่นอนอาว่าไหมฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าซื้อก็ช่วยซื้อของแท้ดีกว่า
ครับ
ค่ะ